ทำงานอะไร ทำไมดูมีเวลาไปเที่ยวเยอะจัง เราก็อยากจะบอกว่าเราอะมีเวลาเท่าทุกคนแหละ ก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เวลาไปเที่ยวก็คงมีแต่เสาร์อาทิตย์และวันหยุด เราก็ใช้เวลาพวกนี้แหละเดินทาง
อร่อยไหม
ส่วนเงินน่ะเหรอ ไม่ต้องพูดถึง
อร่อย
มีเท่าไหนก็เที่ยวเท่านั้น ถ้ารอให้รวย รอให้มีเวลา เราว่าคงไม่ได้เที่ยวแน่เลย ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยอยู่นะ แต่มันแม่งโคตรมีความสุขเลย นี่แหละ เวลาที่เราได้ทำอะไรที่เรารัก หรือเราชอบ
ไม่ตอบ ถามว่าอร่อยไหม
แม้จะเหนื่อยแค่ไหน แต่มันโคตรมีความสุข
นี่
ที่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน
เอาว่าเอาเทใส่นั่นเลยนั่นอะไรอ่ะ
เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย
ยกสูง
ราวกับเธอถึง
โอเค